แม่นยำ โดยเครื่องยิงจรวด เอ็ม แอล อาร์ เอส รุ่นล่าสุดที่กองทัพบกไทยประจำการอยู่นั้นมีชื่อว่า ดี ที ไอ หนึ่ง จี เป็นยุทโธปกรณ์รุ่นแรกและรุ่นเดียวที่ประเทศไทยผลิตขึ้นมาเอง มี ดี เอ็น เอ มาจากจรวดไวซื่อจากจีน ซึ่งเมื่อลองหยิบยกเครื่องยิงจรวด เอ็ม แอล อาร์ เอส จากประเทศที่มีข้อพิพาทกับไทยมากที่สุด คือกัมพูชา มีประจำการรุ่นล่าสุด พี เอช แอล ศูนย์ สาม เป็นเครื่องยิงจรวดสัญชาติจีน ทั้งสองรุ่นถือเป็นขีปนาวุธที่จัดให้อยู่ระดับใกล้เคียงกัน อำนาจการทำลายล้างและประสิทธิภาพหวังผลของทั้งสองจะมีประสิทธิภาพมากขนาดไหนไปดูกัน คุณผู้ชมคิดว่า ดี ที ไอ หนึ่ง จี และ พี เอช แอล ศูนย์ สาม รุ่นไหนมีประสิทธิภาพมากกว่ากัน คอมเมนต์มาพูดคุยกันครับ
โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอ ขีปนาวุธยิงระยะไกล กองทัพไทยเทียบกัมพูชา สบายดีสบายดีสวัสดีครับผมกราบทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านก็แล้วกันเนาะครับพี่น้อง กลับมาพบมาพ้อกลับมาอยู่กับช่อง YouTube บ่าวเอิร์กลาวใต้อีกแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะก็คือมื้อนี้บ่าวเอิร์กจะพาไปเบิ่งขีปนาวุธยิงระยะไกลครับพี่น้องเนาะระหว่างกองทัพไทยเทียบกองทัพกัมพูชาครับพี่น้องเนาะเมื่อได้เห็นบอกเลยเลยว่าชาวโลกต้องทึ่งกันสนั่นครับพี่น้องเมื่อได้เห็นเอ่อ ดี ที ไอ หนึ่งหนึ่ง จี ครับพี่น้องเนาะเป็นเครื่องยิงจรวดที่ทันสมัยของกองทัพไทยครับพี่น้องเนาะเอาเนาะครับพี่น้องเพื่อเป็นการซักษาเสียเวลาเนาะพร้อมแล้วเราไปเบิ่งคลิปกันก่อนเดี๋ยวจึงมาสรุปนำหลังว่าขีปนาวุธยิงระยะไกลของกองทัพไทยจะมีรุ่นใดกันแน่ครับพี่น้องเนาะพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้ครับ Let's go.
เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง ดี ที ไอ หนึ่ง จี เป็นโครงการวิจัยและพัฒนาจรวดหลายลำกล้องนำวิถีที่เป็นความร่วมมือระหว่างกองทัพบกและสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศไทยหรือสทป.มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง จนถึงปัจจุบัน โดยมีเป้าหมายคือการพัฒนาระบบจรวดหลายลำกล้องนำวิถีแบบพื้นสู่พื้นใช้ชื่อว่า ดี ที ไอ หนึ่ง จี เพื่อเป็นศักดิ์สงครามที่สำคัญในด้าน Firepower ของกองทัพไทย โดยเน้นการพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุด และพึ่งพาต่างประเทศเท่าที่จำเป็น โครงการ ดี ที ไอ หนึ่ง จี แบ่งออกเป็นสองเฟส โดยในเฟสหนึ่งเป็นการรับถ่ายทอดเทคโนโลยีจากสปจ.และเฟสสองเป็นการนำความรู้ในเฟสหนึ่งมาเป็นฐานในการพัฒนาอุตสาหกรรมภายในประเทศ ให้สามารถออกแบบและพัฒนารถฐานยิงจรวด รถบรรทุกลูกจรวด รถควบคุมบังคับบัญชาการ และระบบส่งกำลัง รวมถึงซ่อมบำรุง โดยสทป.ร่วมกับเอกชนภาคอุตสาหกรรมภายในประเทศ หลังจากที่ทีมวิศวกรจาก สี่ หน่วยงานประกอบด้วย สทป.และเอกชนไทย สาม บริษัท ได้แก่ บริษัทชอทวี จำกัดมหาชน บริษัทปรีชาถาวรอุตสาหกรรม จำกัด และบริษัทแอโรฟลูอิด จำกัด ได้ร่วมกันพัฒนารถฐานยิงจรวดในประเทศไทยจนสำเร็จ และส่งไปติดตั้งระบบควบคุมการยิง Flight Control System เอฟ ซี เอส ที่โรงงานของพันธมิตรหน่วยเจ้าของเทคโนโลยีต่างประเทศณเมืองเฉิงตู สปจ.ซึ่งขั้นตอนทดสอบที่สำคัญ คือการทดสอบในขั้นตอนรับรองคุณภาพของผู้ผลิต Qualification Test เพื่อพิสูจน์ยืนยันระดับคุณภาพของผลิตภัณฑ์ ก่อนทำการยิงทดสอบขั้นการตรวจรับ Acceptance Test ร่วมกับหน่วยผู้ใช้ ทบ โดยในแผนการทดสอบขั้นตอนการตรวจรับในครั้งนี้ ได้นำรถฐานยิงจรวดของโครงการเฟสหนึ่งไปร่วมการทดสอบด้วย ณ สนามทดสอบอาวุธ ทะเลทราย มองโกเลีย ที่ระยะยิง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ผลการยิงทดสอบระบบจรวด ดี ที ไอ หนึ่ง จี สามารถทำการยิงจรวดนำวิถีเข้าสู่เป้าหมายทุกนัด โดยกระทบเป้าหมายที่ระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ได้อย่างแม่นยำ ความก้าวหน้าของโครงการระบบจรวด ดี ที ไอ หนึ่ง จี ที่ผ่านการทดสอบ Flight Test ในขั้นตอนสำคัญนี้ คือตัวชี้วัดเชิงคุณภาพ และประสิทธิภาพในการดำเนินโครงการร่วมกันของสทป.และทบ.ในหลายมิติมีดังนี้ หนึ่ง ช่วยพิสูจน์ยืนยันประสิทธิภาพในการใช้งานระบบจรวด ดี ที ไอ หนึ่ง จี ที่เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐาน สอง ช่วยพิสูจน์ยืนยันขีดความสามารถของทีมวิศวกรไทยในโรงงานอุตสาหกรรมและซัพพลายเชนที่เกี่ยวเนื่องในประเทศไทยว่ามีระดับความพร้อมในการออกแบบพัฒนาระบบจรวดหลายลำกล้องนำวิถีพื้นสู่พื้นร่วมกับพันธมิตรต่างประเทศ สาม ช่วยพิสูจน์ยืนยันขีดความสามารถของทีมวิศวกรไทยในการส่งกำลังและซ่อมบำรุงระบบจรวด ดี ที ไอ หนึ่ง จี ทั้งรถฐานยิงจรวดและลูกจรวดนำวิถีให้พร้อมใช้งานได้โดยต่อเนื่องตลอดระยะเวลา สิบ ปี สี่ ช่วยพิสูจน์ยืนยันประสิทธิภาพระบบการฝึกศึกษาในหลักสูตรการใช้งานและหลักสูตรการปรนนิบัติบำรุงระบบจรวด ดี ที ไอ หนึ่ง จี ที่ได้ส่งมอบให้แก่กองทัพบก ทั้งการอบรมในห้องเรียน การฝึกภาคสนาม การศึกษาโดยใช้ระบบ Computer Based Training และการยิงทดสอบด้วยลูกจรวดจริง ห้า ช่วยพิสูจน์ยืนยันคุณภาพและระดับความน่าเชื่อถือ รวมถึงความไว้วางใจได้ในตัวระบบจรวด ดี ที ไอ หนึ่ง จี ที่มีอายุการเก็บรักษามาเป็นเวลา สิบ ปี แต่ยังคงมีประสิทธิภาพสูงในการใช้งาน เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานยุทโธปกรณ์ หก ช่วยพิสูจน์ยืนยันขีดความสามารถของกองกำลังพลกองทัพบก ว่ามีความรู้ความชำนาญในการใช้ระบบจรวดหลายลำกล้องนำวิถีพื้นสู่พื้นแบบ ดี ที ไอ หนึ่ง จี ผ่านการฝึกทั้งภาคทฤษฎี ภาคปฏิบัติ และการยิงจรวดจริง จึงมีระดับความพร้อมเมื่อต้องปฏิบัติภารกิจการป้องกันประเทศในอนาคต จึงกล่าวได้ว่าจรวดหลายลำกล้องเป็นต้นกำเนิดให้กับประเทศไทย มีหน่วยวิจัยที่ทำหน้าที่วิจัยเทคโนโลยีป้องกันประเทศโดยเฉพาะ นอกจากการจัดหาเทคโนโลยีการประกอบและการผลิตจรวดหลายลำกล้อง ดับเบิลยู เอส วัน บี ขนาด สามร้อยสอง มิลลิเมตร ที่ถูกตั้งชื่อว่า ดี ที ไอ หนึ่ง แล้ว ยังมีการจัดสร้างสายการผลิตลูกจรวดที่นครสวรรค์และลพบุรี ซึ่งใช้เครื่องมือที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย และเป็นหนึ่งในสายการผลิตจรวดไม่กี่สายในอาเซียน เพื่อรองรับการวิจัยหรือผลิตจรวดในอนาคต รวมถึงทำวิศวกรรมย้อนกลับเพื่อให้สามารถออกแบบพัฒนาและผลิตจรวดหลายลำกล้องในประเทศไทยได้ ดี ที ไอ หนึ่ง จี มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามร้อยสอง มิลลิเมตร มีความยาว หกพันสามร้อยเจ็ดสิบหก มิลลิเมตร น้ำหนัก เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัม น้ำหนักจรวด เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัม น้ำหนักหัวรบ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ประกอบด้วย สี่ ลำกล้อง บรรทุกบนรถบรรทุกขนาด สี่ ตัน พิสัยทำการตั้งแต่ หกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ระยะหวังผล หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร มีความคลาดเคลื่อนจากจุดที่กำหนดรัศมี ซี อี พี สี่สิบ เมตร และระบบการควบคุมยิงจรวดประกอบด้วย รถควบคุมการยิง ห้า นาย รถยิงจรวด สาม นาย รถบรรทุกและบรรจุจรวด สาม นาย ระบบเรดาร์และตรวจการ สาม นาย จรวดในลักษณะนี้แม้ว่าจะไม่ได้ง่ายที่จะพัฒนา แต่ก็ถือว่าไม่ได้ยากเกินกำลังของประเทศไทยนัก โดยเฉพาะไทยที่ใช้วิธีจัดหาหรือซื้อเทคโนโลยีการออกแบบและผลิตจรวดจากต่างประเทศเข้ามา ซึ่งเป็นทางลัดเพื่อไม่ต้องทำวิจัยใหม่ตั้งแต่ต้น และถ้าไทยสามารถออกแบบรวมถึงผลิตได้เอง ก็ถือว่าจะเป็นส่วนสำคัญในการทำให้ประเทศไทยมีความมั่นคงด้านอาวุธ เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง พี เอช แอล ศูนย์สาม หรือเรียกอีกอย่างว่าระบบจรวดหลายลำกล้องแบบ Type ศูนย์สาม โดยเป็นเวอร์ชั่นของจีนที่ดัดแปลงมาจาก บี เอ็ม สามสิบ Smerch ที่ผลิตในสมัยสหภาพโซเวียตเป็นหลัก ได้รับการพัฒนาโดยโนรินโคของจีน และมีการรายงานว่าเข้าประจำการในกองทัพจีนช่วงปี สองพันสี่ ถึง สองพันห้า ซึ่ง พี เอช แอล ศูนย์สาม มีการกำหนดค่าเช่นเดียวกับรุ่นดั้งเดิมของสหภาพโซเวียต โดยมีท่อยิง สิบสอง ท่อสำหรับลูกจรวด สามร้อย มิลลิเมตร พร้อมด้วยระบบควบคุมการยิงโดยคอมพิวเตอร์ ปัจจุบันถือเป็นระบบจรวดที่ทรงพลังที่สุดระบบหนึ่งของโลก โดยโครงสร้างแบบ บี เอ็ม สามสิบ ดั้งเดิมของรัสเซีย เนื่องจากข้อมูลของ พี เอช แอล ศูนย์สาม มีน้อยมาก จึงทำการยกตัวอย่าง Type ศูนย์สาม ที่มีระบบปฏิบัติการเดียวกันมาพูดถึง กองกำลังภาคพื้นดินของจีนในยุคใหม่ พึ่งพาความเหนือกว่าในการยิงระยะไกลเป็นอย่างมาก หลักการของกองกำลังนี้ไปไกลเกินกว่าระบบปืนใหญ่ลากจูงทั่วไป เนื่องจากมีการเน้นแพลตฟอร์มเคลื่อนที่ เช่น ซีรีส์โนรินโค พี เอช แอล ศูนย์สาม ที่เปิดตัวในปี สองพันสี่ ระบบยิงเคลื่อนที่สมัยสหภาพโซเวียต ที่ยังคงใช้งานอยู่ปัจจุบันโดยรัสเซีย รวมถึงประเทศอื่นๆ พี เอช แอล ศูนย์สาม ได้รับการออกแบบมาให้มีกำลังยิงสนับสนุนระดับยุทธศาสตร์ และเหนือกว่าระบบ เอ็ม แอล อาร์ เอ หนึ่งร้อย ในการทดสอบ โดยเป็นรุ่นร่วมสมัยกับเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง เอ็ม แอล อาร์ เอส เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ ของอเมริกา ประกอบด้วยยานยนต์ขนาดหนัก แปดคูณแปด ขนาด สี่สิบสาม ตัน มาพร้อมกับชิ้นส่วนเครื่องยิงแบบยกได้ บรรจุได้ทั้งหมด สิบสอง นัด ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลที่มีกำลัง ห้าร้อย แรงม้า ซึ่งเมื่อประกอบเข้ากับล้อขนาดใหญ่สำหรับวิ่งบนถนนแล้ว จะทำให้มีประสิทธิภาพทั้งบนถนนและวิบาก ความเร็วบนถนนอยู่ที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยปฏิบัติการสูงสุด หกร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตร ทำให้ พี เอช แอล ศูนย์สาม สามารถตามทันกองกำลังหุ้มเกราะหลักได้ พี เอช แอล ศูนย์สาม มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามร้อย มิลลิเมตร ความยาว สิบสอง เมตร น้ำหนักจรวด แปดร้อย กิโลกรัม น้ำหนักหัวรบ สองร้อยแปดสิบ กิโลกรัม ประกอบด้วย สิบสอง ลำกล้อง พิสัยทำการตั้งแต่ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร ระยะหวังผล หนึ่งร้อย กิโลเมตร การพัฒนาที่เพิ่มเติมจากรุ่นก่อน มีเพียงการอัปเกรดระบบดิจิตอลในระดับสูง พร้อมระบบควบคุมการยิงด้วยคอมพิวเตอร์ เอ็ม ซี เอส รวมถึงเครือข่ายการเข้าถึงระบบข้อมูลอื่นๆ
โอ้โหเนาะครับพี่น้องนี่นี่ก็คือเออเครื่องยิงจรวดครับพี่น้องเนาะขีปนาวุธของกองทัพไทยพี่น้องเนาะเป็นเครื่องยิงจรวดที่ทันสมัยครับพี่น้องเนาะซึ่งว่าสามารถยิงได้ไกลครับพี่น้องเนาะ เป็นเครื่องยิงจรวด ที่ทันสมัยสุดๆครับพี่น้องของกองทัพไทยเนาะบอกได้เลยว่าถ้าชาวโลกได้เห็นต้องทึ่งกันสนั่นครับพี่น้องเมื่อได้เห็น เครื่องยิงจรวดขีปนาวุธระยะไกลของกองทัพไทยครับพี่น้องเนาะเทียบกองทัพพม่าครับพี่น้อง มาเออเคนไปแล้วก็โอ้โหครับพี่น้องเนาะรู้สึกถึงดีใจแทนคนไทยครับพี่น้องภูมิใจแทนกองทัพไทยที่มีเออเครื่องยิงจรวด ระยะไกลที่ทันสมัยแบบนี้ครับพี่น้องเนาะเห็นแล้วบอกเลยเลยว่าชาวโลกต้องทึ่งซึ่งว่าเป็นคนไทยผลิตเองซ่อมบำรุงเองครับพี่น้องเนาะเห็นแล้วบอกเลยเลยว่าน่าทึ่งสุดๆครับพี่น้องเก่งสุดๆคนไทยครับพี่น้องเนาะ ก็โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ว่าเอิร์กเอาเออขีปนาวุธระยะไกลครับพี่น้องเนาะของกองทัพไทยมาให้เบิ่งเทียบกองทัพกัมพูชาครับพี่น้องเห็นแล้วบอกเลยเลยว่าชาวโลกต้องทึ่งกันสนั่นครับพี่น้อง โอเคครับสำหรับคลิปนี้เวิร์คขอตัวลาไปก่อนเด้อขอบใจขอบคุณในไลน์ที่เข้ามามาชมเนาะสำหรับมื้อนี้เวิร์คขอตัวลาไปก่อนสบายดีสวัสดีครับผมพ้อกันใหม่เด้อ อี พี หน้าบ๊ายบาย